สวัสดีค่ะ พบกันในวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคมนะคะ เรื่องการลบวันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบนะคะ หน้า ห้าสิบเอ็ด และ ห้าสิบสอง ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะต้องเตรียมดินสอสีดำและก็ดินสอสีฟ้าไว้ด้วยนะคะ ไม้บรรทัดด้วยนะคะสำคัญมากเลยเราจะมาขีดเส้นใต้ ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ และส่วนที่โจทย์ถามค่ะ ลืมกันไปหรือยังเอ่ย เมื่อตอนการบวกนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ในสองส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ เราก็ขีดเหมือนกับการบวกเลยค่ะ หน้า ห้าสิบเอ็ด ค่ะ คำสั่งขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้า และส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำ แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบตัวอย่าง อ้อมกินมังคุดห้าผล โอกินมังคุดสี่ผล โอกินมังคุดน้อยกว่าอ้อมกี่ผล โจทย์ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะอ่าเด็กๆต้องรู้จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ ขีดเส้นใต้ด้วยสีฟ้าคือออมกินมังคุดห้าผล โอกินมังคุดสี่ผล ขีดแค่ตรงนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนด และเด็กๆก็ต้องรู้สิ่งที่โจทย์ถามด้วย ให้ขีดเส้นใต้ด้วยสีดำคือโอกินมังคุดน้อยกว่าออมกี่ผล นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ บรรทัดแรกเขียนประโยคสัญลักษณ์ บรรทัดต่อมาเขียนแบบมีคำตอบ และตรงตอบนะคะ เขียนแบบย้อนถามนะคะหยอดแบบย้อนถามคำตอบนั่นก็คือโอกินมังคุดน้อยกว่าออมหนึ่งผล ตรงตอบตรงนี้นะคะ ตรงที่เขียนแบบย้อน คำถามต้องตอบแบบตัวเลขไทยค่ะ อ่านี่คือตัวอย่างการตอบ นะคะ ต่อไปเราจะไปเริ่มลงมือทำข้อที่หนึ่งค่ะ ปานมีส้มสี่ผล แบ่งให้เพื่อนหนึ่งผล ปานเหลือส้มกี่ผล นี่คือสถานการณ์โจทย์ข้อที่หนึ่ง ให้เด็กๆเตรียมดินสอสีฟ้า ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดด้วยสีฟ้าคือ ปานมีส้มสี่ผล แบ่งให้เพื่อนหนึ่งผล นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมดินสอสีดำค่ะ ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามคือ ปานเหลือส้มกี่ผล โจทย์ข้อนี้นะคะ ปานแบ่งให้เพื่อนไปหนึ่งผลดังนั้น เป็นการลบสี่ลบหนึ่งเท่ากับเท่าไร สี่ลบหนึ่งเท่ากับสาม ตอบปานเหลือส้ม เขียนเป็นตัวเลขไทยใช่ไหมคะ ตรงนี้ ปานเหลือส้มสามผลค่ะ ข้อที่สอง สมต้องการดินสอหกแท่ง มีอยู่แล้วสองแท่ง สมจะต้องซื้อดินสอเพิ่มอีกกี่แท่งจึงจะครบ จำนวนที่ต้องการอ่าจำได้ไหมเอ่ยนะคะคุณครูให้เด็กๆนะคะทำในครั้งที่แล้วเป็นการแยกสถานการณ์การลบแบบนี้ ดินสอไม่พอกับ มีอยู่แล้วสองนะคะ ต้องการ มีอยู่แล้วคือสมต้องการหกนะคะแต่มีอยู่แล้วสองอย่างนั้นคือไม่พอใช่ไหมคะสมจะต้องหาดินสอมาเพิ่มอีกกี่ฟองจึงจะครบตามจำนวนที่ต้องการต้องการเท่าไหร่คะต้องการหกดังนั้นโจทย์ข้อนี้คำตอบจะต้องน้อยกว่าหกค่ะหกลบสองนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดด้วยสีฟ้า และส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำค่ะส่วนที่โจทย์ถามจะมีสองบรรทัดนะคะคือสมจะต้องซื้อดินสอเพิ่มอีกกี่แท่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะหกเป็นตัวตั้งสองเป็นตัวลบหกลบสองเท่ากับเท่าไหร่ หกลบไปสองค่ะมีอยู่หกลบไปสองนะคะ หกลบสองได้เท่ากับสี่ตอบสมจะต้องซื้อดินสอเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะครบหกคะ อีกเท่าไหร่คะอีกสี่ค่ะเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าห้าสิบสามค่ะ หน้าห้าสิบสาม ข้อที่สามค่ะ โป้งมีลูกแก้วเจ็ดลูกปุ๊กมีลูกแก้วสามลูกโป้งมีลูกแก้วมากกว่าปุ๊กกี่ลูกให้เด็กๆขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดด้วยสีฟ้าค่ะ คือโป้งมีลูกแก้วเจ็ดลูกปิ๊ก เอ่อปุ๊กมีลูกแก้วสามลูกนะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำค่ะ โป้งมีลูกแก้วมากกว่าปุ๊กกี่ลูกคะ โจทย์ถามแบบการเปรียบเทียบใช่ไหมคะโจทย์ถามอะไรคะ โป้งมีลูกแก้วมากกว่าปุ๊กกี่ลูกสองคนเนี้ยอยากจะรู้ว่าโป้งมีลูกแก้วมากกว่าปุ๊กกี่ลูกเป็นการเปรียบเทียบนะคะเจ็ดเป็นตัวตั้งลบด้วยสามเป็นตัวลบค่ะเจ็ดลบสามเท่ากับเท่าไหร่เจ็ดลบสามนะคะมีอยู่เจ็ดนะคะหักออกไปสาม หนึ่ง สอง สามเหลือเท่ากับสี่ค่ะ ตอบเป็นตัวเลขไทย โต้งเหลือลูกแก้วมากกว่าปุ๊กกี่ลูกคะเมื่อเปรียบเทียบโยงเส้นจับคู่กันนะคะก็เท่ากับสี่ลูกเขียนเป็นตัวเลขไทย ข้อที่สี่ค่ะแม่ซื้อนมจืดและนมหวานแปดกล่องนะนมจืดและนมหวานรวมกันนะคะแปดกล่องแต่โจทย์ให้นมหวานมาสี่กล่องโจทย์ถามอะไรคะโจทย์ถามแม่ซื้อนมจืดมากี่กล่องขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดค่ะด้วยสีฟ้า ขีดยาวไปจนถึงคำว่าสี่กล่องเลยนะคะนี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำค่ะแม่ซื้อนมจืดมากี่กี่กล่องตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ นมจืดกับนมหวานรวมกันแปดกล่อง โจทย์ให้นมหวานให้หานมจืดดังนั้นข้อนี้นมจืดจะต้องน้อยกว่าแปดแน่นอนนะคะข้อนี้คำตอบน้อยลงค่ะแปดลบสี่เท่ากับเท่าไหร่แปดลบสี่นะคะมีอยู่แปดหักออกไปสี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดลบสี่นะคะ ได้เท่ากับสี่ค่ะเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะแม่ซื้อนมจืดมาสี่กล่อง ลองทวนคำถามนะคะถ้าแม่ซื้อนมจืดมาสี่กล่องและนมหวานสี่กล่องอ่าดังนั้นแม่ซื้อนมจืดและนมหวานรวมแปดกล่องนะคะสมเหตุสมผลดังนั้นสี่จึงเป็นคำตอบที่น่าจะถูกต้องนะคะอันนี้เป็นการ ตรวจสอบคำตอบต่อไปค่ะข้อห้าค่ะ ข้อห้าพี่มีภาพรถและภาพเรือรวมกันหกภาพเป็นภาพเรือสี่ภาพจะเป็นภาพรถกี่ภาพโจทย์มากำหนดมาให้นะคะเป็นภาพรถและภาพเรือรวมเป็นหกภาพ และโจทย์กำหนดมาให้อีกว่าเป็นภาพเรือสี่ภาพให้เด็กๆขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ด้วยสีฟ้าค่ะ ควรใช้ไม้บรรทัดนะคะและขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำโจทย์ถามว่าจะเป็นภาพรถกี่ภาพ สองอย่างรวมกันหกถ้าเป็นภาพเรือสี่จะเป็นภาพรถกี่ภาพดังนั้นคำตอบภาพรถจะต้องน้อยกว่าหกคำตอบน้อยลงนะคะใช้วิธีการลบค่ะ หกลบสี่เท่ากับเท่าไหร่ มีอยู่หกค่ะลบออกไปสี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ หกลบสี่นะคะเหลือสอง ตอบจะเป็นภาพรถสองภาพค่ะเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะเด็กๆลองตรวจสอบคำตอบซิว่าถูกไหม เป็นภาพเรือสี่ เป็นภาพรถสอง สี่รวมกับสองได้เท่ากับหกใช่ไหมคะอ่าดังนั้นคำตอบสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะเวลาที่เด็กๆจะตอบ ข้อที่หกข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะ พ่อซื้อน้ำมาแปดขวด ลูกดื่มไปสามขวด พ่อเหลือน้ำกี่ขวด ให้ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์กำหนดด้วยสีฟ้าค่ะใช้ไม้บรรทัดนะคะและขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำโจทย์ถามว่าพ่อเหลือน้ำกี่ขวดลูกดื่มไป น้ำต้องน้อยกว่าแปดนะคะคำตอบในข้อนี้น้อยกว่าแปดใช้วิธีการบวกแปดลบสามเท่ากับเท่าไหร่ มีอยู่แปดค่ะหักออกไปสามค่ะหนึ่ง สอง สาม แปดลบสามได้เท่ากับห้า ดังนั้น พ่อเหลือน้ำ กี่ขวดคะห้าขวดเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ ทั้งสองหน้านะคะก็เสร็จแล้วนะคะหน้าห้าสิบเอ็ดและหน้าห้าสิบสองค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ